ศาสนาพุทธแบ่งออกเป็นนิกายใหญ่ได้สองนิกาย คือเถรวาทและมหายาน นอกจากนี้แล้วยังมีการแบ่งที่แตกต่างกันออกไป โดยแบ่งเป็นสามนิกาย เนื่องจากวัชรยาน ถือว่าตนเป็นยานพิเศษโดยเฉพาะ ต่างจากมหายาน หากจะกล่าวถึงพระพุทธศาสนาในประเทศไทย เป็นนิกายเถรวาท คณะสงฆ์ได้แบ่งลักษณะการบริหารออกเป็นสองฝ่าย คือ มหานิกายและธรรมยุติกนิกาย ทั้งสองนิกายนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร มหานิกายเป็นคำเรียกนิกาย หรือคณะสงฆ์ของไทย สายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ส่วนใหญ่ในประเทศไทย เป็นฝ่ายคันถธุระ เดิมนั้นคำเรียกแบ่งแยกพระสงฆ์สายเถรวาทในประเทศไทย ออกเป็นมหานิกายและธรรมยุติกนิกายยังไม่มี เนื่องจากคณะพระสงฆ์ไทยในสมัยโบราณ ก่อนหน้านี้ที่จะมีการจัดตั้งคณะธรรมยุตขึ้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ไม่มีการแบ่งแยกออกเป็นนิกายต่างๆ โดยส่วนใหญ่พระสงฆ์ไทยนั้นล้วนแต่เป็นเถรวาทสายลังกาวงศ์ทั้งสิ้น จนเมื่อพระวชิรญาณเถระ หรือเจ้าฟ้ามงกุฎคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้ก่อตั้งนิกายธรรมยุตขึ้น ในปีพ.ศ. 2376 แยกออกจากคณะพระสงฆ์ไทยที่มีมาตั้งแต่เดิม ซึ่งเป็นพระสงฆ์ส่วนใหญ่ในสมัยนั้น จึงทำให้พระองค์คิดคำเรียกพระสงฆ์ส่วนใหญ่ในประเทศไทย ที่เป็นสายเถรวาทลังกาวงศ์เดิมว่า พระส่วนมาก หรือมหานิกายนั่นเอง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระวชิรญาณเถระ ขณะที่ทรงผนวกอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ได้ทรงศรัทธาเลื่อมใสในจริยวัตรของพระมอญชื่อทราย ฉายาพุทธวังโส พระองค์จึงได้ทรงอุปสมบทใหม่ ในวงพระสงฆ์มอญหรือรามัญนิกาย เมื่อพ.ศ.
2372 และได้ทรงตั้งคณะธรรมยุตขึ้น ในปีพ.ศ. 2376 แล้วเสด็จมาประทับ ที่วัดบวรนิเวศวิหาร และตั้งเป็นศูนย์กลาง ของคณะธรรมยุตสืบต่อมา ต่อมาในปีพ.ศ. 2445 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ ให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติ ลักษณะการปกครองคณะสงฆ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศ พระราชบัญญัติฉบับนี้ มีชื่อว่า พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ รศ. 121 โดยมีสาระสำคัญคือ ได้ยกสถานะ คณะธรรมยุต ให้เป็นนิกายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้มีการแบ่งแยก เรียกนิกายของคณะสงฆ์ใหม่ตามศัพท์บัญญัติของพระวชิรญาณเถระว่า ธรรมยุติกนิกาย และเรียกกลุ่มพระสงฆ์เถรวาทลังกาวงพื้นเมือง ที่มีมาอยู่แต่เดิมว่า มหานิกาย สืบมาจนปัจจุบันนี้ ธรรมยุติกนิกาย ตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อปฏิรูป และฟื้นฟู ด้านวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ ให้มีความถูกต้อง และเข้มงวด ตามพุทธบัญญัติ ให้พระภิกษุสงฆ์ มีวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดตามพระธรรมวินัยปฏิบัติ ในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างเข้าใจแจ่มแจ้ง เป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ในส่วนที่บกพร่อง ของพระสงฆ์ไทยที่มีมาแต่โบราณให้สมบูรณ์ ทั้งพระวินัยปิฎก และ พระสุตตันตปิฎก ซึ่งเป็นความพยายาม ของพระวชิรญาณเถระ เพื่อช่วยปฏิรูปการคณะสงฆ์ และเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง อย่างบริบูรณ์ขึ้นในประเทศไทย การก่อตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกาย เป็นสาเหตุทำให้พระสงฆ์เถรวาทอื่น ซึ่งเป็นพระสงฆ์ส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่คณะธรรมยุต ได้มีการประชุม และมีมติ ให้เรียกพระสงฆ์ส่วนใหญ่ ที่ไม่ใช่คณะธรรมยุตว่า มหานิกาย ความแตกต่างของพระมหานิกายกับพระธรรมยุติกนิกาย 1. สมณวงศ์ เป็นวงเถรวาทเดียวกันจากลังกา และเป็นนิกาย มหาวิหารของลังกาเหมือนกัน ข้อนี้ไม่มีความแตกต่างกัน 2. จำนวนพระสงฆ์ โดยคณะสงฆ์สายเถรวาทในประเทศไทยนั้น แบ่งย่อยออกเป็นสองนิกายด้วยกัน คือมหานิกาย ซึ่งมีพระสงฆ์อยู่จำนวน กว่า 80% ของพระสงฆ์ทั้งหมด ส่วนที่เหลืออีกกว่า 10% คือพระสงฆ์ในธรรมยุติกนิกาย 3. พัทธสีมา ในกรณีของพระสงฆ์ธรรมยุตจะมีการผูกพัทธสีมาโดยพระสงฆ์ธรรมยุตเอง ไม่สามารถไปใช้พัทธสีมาลงอุโบสถ ทำสังฆกรรม อุปสมบท พระในพระอุโบสถที่เป็นพัทธสีมา ของพระมหานิกายได้ 4. การทำสังฆกรรม ลงอุโบสถ สวดปาติโมกข์ร่วมกันไม่ได้ ต้องแยกกันทำคนละวัด ต่างก็ต้องมีพัทธสีมา ของตนเอง 5. การออกเสียงในภาษาบาลีในการทำสังฆกรรม คณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกาย เกรงว่า กรรมวาจาจะวิบัติ ก็เลยต้องสวดออกเสียง บาลีให้ถูกต้องตามสำเนียงภาษามคธ แต่พระสงฆ์มหานิกายออกเสียงภาษาบาลี ตามสำเนียงภาษาไทย 6. ปฏิทินจันทรคติในการทำสังฆกรรม โดยวันพระของวัด ธรรมยุติกานิกาย จะแตกต่างจากวันพระทั่วๆไป ซึ่งเป็นวันพระมหานิกาย และวันลงอุโบสถ ทำสังฆกรรม ก็อาจจะต่างกัน อันเนื่องมาจาก การคำนวณปฏิทินที่แตกต่างกัน เรียกว่าปฏิทินปักคณา 7. วิธีการบวช แตกต่างกันเรื่องปลีกย่อยเล็กน้อย โดยการบวชแบบธรรมยุติกานิกายเรียกว่าการบวชแบบเอสาหัง ส่วนการบวชแบบมหานิกายเรียกว่าการบวชแบบอุกาสะ 8. การรับปัจจัยเงินทอง โดยปกติพระทั้งหลาย ย่อมไม่รับปัจจัยอยู่แล้วโดยพระวินัย แต่พระธรรมยุตก็จะเปลี่ยนวิธีการรับ โดยใช้ใบปวารณาแทน ไม่ได้รับโดยตรง แต่บางรูปก็ไม่รับเลยทั้งมหานิกายและธรรมยุต 9. สีผ้า ส่วนมากมหานิกาย ครองผ้าสีเหลืองส้มสด พระนิกายธรรมยุตจะครองสีหม่นกว่าแต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไป แล้วแต่ว่าจะเป็นวัดป่า หรือวัดบ้าน ก็จะครองสีกรัก หรือสีแก่นขนุน ซึ่งก็มีทั้งมหานิกายและธรรมยุต 10. การครองจีวร ปัจจุบันนี้ แยกค่อนข้างยาก เนื่องจากการห่มดองห่มคลุม ห่มมังกร ก็มีทั้งมหานิกายและธรรมยุต แต่เวลาทำสังฆกรรม พระสงฆ์มหานิกาย ก็จะมีผ้ารัดอก ซึ่งเป็นแบบแผนของมหานิกายที่เห็นได้ชัดเจน การฉัน ส่วนจริยวัตรอื่นๆเช่น การฉันในบาตร ฉันมื้อเดียว หรืออื่นๆก็เป็นวัตรปฏิบัติของธรรมยุตและมหานิกาย แต่ธรรมยุตจะไม่ฉันนม ในเวลาหลังเพล หรือ น้ำผลไม้ที่มีกากปนลงไป ถือว่าเป็นอาหาร ไม่ใช่น้ำปานะ หรือน้ำอัฐบาล ธรรมยุต มหานิกาย เป็นเพียงสมมุติ โดยพระธรรมวิสุทธิมงคล องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ได้เคยแสดงธรรมเทศนาไว้เมื่อปี 2545 ธรรมแท้เป็นเนื้อเดียวกัน โดยมีเนื้อความว่า ไม่ต้องยติ คำว่าธรรมยุตมหานิกาย เป็นชื่ออันหนึ่งต่างหาก ส่วนสุปฏิปันโน อุชุยาสะ สามีจิปฏิปันโนนี้ เป็นพื้นฐานของศาสดาเอก ที่ประทานไว้ให้พระสงฆ์ปฏิบัติตัว เหล่านี้แล เป็นเนื้อเป็นหนังอันแท้จริง ไม่ได้เป็นอยู่กับธรรมยุตมหานิกาย อีกองค์หนึ่ง พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวไว้ว่า ผมว่าทำอย่างนั้นมันก็ดีอยู่ แต่มันยังไม่เป็นธรรมเป็นวินัย มันยังเป็นทิฏฐิ สักกายทิฏฐิ มีความถือเนื้อถือตัวมาก มันไม่สบาย เอาอย่างพระพุทธเจ้าจะได้ไหม คือเราไม่ถือธรรมยุต ไม่ถือมหานิกาย แต่เราถือพระธรรมวินัย ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นธรรม